สวัสดีนะครับ วันนี้มี โครงนกนะครับ Nt สิบเอ็ด นะครับ ก็ ปัญหาเลยนะครับหนึ่งเลยซิลล้อรั่วนะครับ ฝั่งนู้นนะผมคิดว่าน่าจะลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนคอนนะครับ แล้วก็บีบเลี้ยวนะครับ ไอไอตัวบีบเลี้ยวมันมันเวลาบีบแล้ว มันคืนช้านะครับ เดี๋ยวเจ้าของก็บอกมันหมุนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรเป็นที่อะไรนะครับ อ่านี่ครับดูเพลานะครับโอ้ขอน นี่นะครับ อืม เยอรมันมันรั่วเลยนะครับแล้วก็ ขนาดใส่น้ำมันเบอร์สองร้อยห้าสิบเลยเอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยข้างนี้นะครับเนี่ยขึ้นแล้วมันลงช้านะครับ โอ้โหมันน่าจะฝืด เดี๋ยวต้องมาดูนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ บางทีมันอ่ามันมันอาจจะฝืด หรือยังไงนะครับเดี๋ยวต้องลองเอามาขัดดูนะครับ แล้วก็นะครับต้องเปลี่ยนอ่า เขาเรียกอะไรนะ หูยกนะครับเนี่ย หูยกนี่สองข้างนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ มีครีมงอครีมตรงงอ จะง่าย นี่นะครับ นกนะครับตานก อ่ากิบล็อกนะครับกำลังถอดกิบล็อกออก ปืนล่วง อ่า นี่นะครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นลูกปืนนะครับนี่ อ่าแต่ถ้าเกิดแตกนะผมทำเป็นบูทนะครับเพราะว่าบูทมันจะแข็งกว่านะครับ การรับน้ำหนักพวกอะไรแบบนี้นะครับ เฟืองบีบล้อออกออกได้ไหม พอเรานี้ออกก่อนว่า น็อตนะครับนี่น็อต เบอร์สิบเจ็ดสองตัวเนี่ย แล้วน้องไม่ออกแล้ว เขาบอกล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อ อ่า น่าจะเป็นวงใหญ่นะครับเพราะว่า ใบมันเหมือนเป็นใบสมัยก่อนนะใบเล็กนะครับ อ่าแต่ตัวล้อมันสูงนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้มันเป็นล้อรุ่นไหนนะครับ หรือว่ามันมากับตัวรถก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่านี่นะครับ อึ๊บนี่ บุด ไอตัวนี้นะครับผมผมได้ซ่อมไปหนหนึ่งแล้วนะครับ อ่าตัวรุ่นนั้นเป็นเป็นที่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งมันมันหลุดนะครับเออลูกปืนแตก อ่า ก็เนี่ยทำเป็นบูทไปเลยนะครับแล้วก็ ไอ้คราวนี้นะครับก็มันมาเป็นที่กำเลี้ยวบีบเลี้ยวอีกนะครับเนี่ย มันบีบแล้วมันไม่คืนนะครับ น่าจะฝืดแล้วก็ เนี่ยนะครับอย่างที่บอก หูยกนะครับ อ่ะเดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับว่ามันมันจะ เป็นยังไงนะครับมันฝืดตรงไหนมั่งนะครับ อ่ะจะได้บอกวิธีแก้กันเลยนะครับ อ่ะนะครับผม ตอนนี้รื้อออกมาแล้วนะครับก็สรุปแล้วนะครับ เผาคอดนะครับ อ่า อ่านะครับแล้วผมจะพอกเผานะครับแล้วก็นี่นะครับบ่าซินนะครับ นี่นะครับสองบ่าเลยนะครับ คือไหนๆถอดมาแล้วนะครับผมก็ อ่ะ นี่นะครับจะเปลี่ยนลูกปืนไปเลย ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่า บางทีไอ้นี่นะครับนี่เรา เราจะใช้ลูกปืนเดิมอย่างนี้นะครับผมว่าผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า อ่าเบ้าลูกปืนในนะครับมันอาจจะสึกตามไปด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ เพราะว่า อ่ะบ่าตัวนี้นะครับนี่มันจะมีบ่า มันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมันจะหนาเท่ากันนะครับ แล้วเขาก็จะกึ่งให้เล็กลงอยู่ช่วงตรงกลางเพลานี่นะครับเพื่อจะให้มันใส่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับตับอยู่ในนะครับ คือวิธีสังเกตง่ายๆนะครับเดี๋ยวขอให้โฟกัสกล้องแป๊บนึงครับ อ่ะนี่นะครับ มันจะมีรอยอยู่นะครับ อันนี้คือ อ่าเป็นบ่าเดิมนะครับ แล้วก็บ่าที่จมที่สึกจมลงไปนะครับ ถ้าเกิดลูกปืนมันดีนะครับ มันจะต้องแน่นนะครับบ่านี้นะครับ อ่ะดูนะครับ นะ หลวมเลยครับนี่ คือลูกปืนเนี่ย ให้ อ่า confirm ได้เลยนะครับว่าข้างในนี่ก็ต้องสึกด้วยนะครับนี่เลยผมจะเปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่าสองตับนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นเบอร์หกสองศูนย์แปดกับหกสามศูนย์แปดนะครับ อ่าจำง่ายๆนะครับเบอร์ลูกปืนนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมจะเอาเพลาไปพอกนะครับ อ่า พอพอกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นอ่าลักษณะแบบไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกปืนใหม่ด้วยนะครับ อ่ะนะครับผม ลูกปืนใหม่นะครับ หกสองศูนย์แปดนะครับกับหกสามศูนย์แปดนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาแกะให้ดูนะครับ อ่ะนะครับนี่ลูกปืน อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกึงเผาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับผมผมจะมาให้ดูนะครับลูกปืนใหม่กับลูกปืน ตับเก่านะครับ ดูนะความหลวมนะครับ นี่เพลาเดิมนะครับ อ่ะดูนะครับนี่ความหลวม โอ้โหมันกินถึงก็ขนาดนี้นะครับ แล้วดูปืนใหม่นะครับ อืมนี่ครับ อืมยัดไม่เข้าเลย แน่นนะครับนี่มันต้องอย่างนี้นะครับ ดูเบอร์นะครับหก โกโย่หกสองศูนย์แปด ดูตับนี้มั่ง อ่ะนี่ก็หกสองศูนย์แปดเบอร์เดียวกันนะครับอ่านี่นะครับสาเหตุที่ว่าพอกเพลาแล้วต้องให้เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ ก็ตับหนึ่งก็ไม่แพงนะครับอ่าเปลี่ยนไปเลยนะครับผมเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะพอกเพลานะครับพอกเพลาพอกบาซีนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับผม ตอนนี้นะครับ อ่าผมได้พอกนะครับบ่าลูกปืนนะครับสองบ่าแล้วก็บ่าซีลนะครับ ถือว่าเยอะนะครับพอกระดับนี้นะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะ อ่าฟรีเครื่องให้มันเหล็กมันเย็นลงอีกนิดนึงนะครับ ผมกลัวเวลามันเย็นปุ๊บกลัวเหล็กมันจะคืนตัวมันจะคดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเวลากลึงเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าจะออกมาสภาพประมาณไหนนะครับ อ่ะนะครับผม นี่นะครับผม พอกเพลาเสร็จแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับ เน้นใช้งานนะครับ คือไม่ไม่ต้องกลัวรั่วนะครับรับประกันนะครับ คือตอนนี้ลูกปืนฟิตนะครับแน่นนะครับแล้วก็ปืนใหม่นะครับนี่ลูกปืนใหม่นะครับ แล้วก็นี่ก็ลูกปืนใหม่ หกสามศูนย์แปดนะครับ ก็ โครงอ่าตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครจะซ่อมนะครับก็ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ผมจะบอกเบอร์ลูกปืนแล้วก็บอกเบอร์ซีลนะครับ อ่าเป็น นกนะครับ Nt สิบเอ็ด นะครับผม เป็นตัววิ่งเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองวิ่งหลังถนนนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จะมาบอกเบอร์ซีลนะครับ อ่านะครับเบอร์ซินเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งครับ พอดีกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อ่า ที ซี สี่สามหกห้าแล้วก็หนาสิบนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันจะมืดๆหน่อยนั่นนั่นนั่น สี่สาม หกห้าแล้วก็สิบนะครับ อ่าจะใช้ส่วนใหญ่นะครับจะใช้สองตัวนะครับอ่าจะอยู่ในสองตัวนะครับ อ่าก็จะมีซีลกันหญ้านะครับตัวนี้นะครับเรียกซีลกันหญ้านะครับ อ่าใช้ซีลเพลาล้อบิ๊กจิ๋วนะครับ นี่เบอร์นี้เลยนะครับสี่สามหกห้านะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่อ่ากับ ไอ้นี่นะครับเออเขาเรียกอะไรอะ เสื้อเพลา อ่าเสื้อเพลานะครับ อ่าตอนนี้ก็ล้างไว้หลายวันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว จะให้พ่อผมประกอบนะครับ แล้วก็ใส่เพลาล้อนะครับ อ่านี่ ต้องดูให้ดีนะเม็ดลูกปืนเกียร์นะครับเดี๋ยว บางคนลื้อไปทันสังเกตนะครับเดี๋ยวจะล่วงไปในตัวรถนะครับมันจะ อ่าไปขบกับเฟืองพังนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับลูกปืนเพลาเกียร์ ลูกปืนเพลาล้อนะครับไม่ลูกปืนเพลาเกียร์อ่า อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีนะครับการใส่นะครับ ก็ลูกปืนตับไหนอยู่อย่างไรนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ อ่ะ ตับเล็กนะครับนี่มันจะมีตับใหญ่กับตับเล็กนะครับ อ่ะดูนะครับ ตับเล็กเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนะครับ นี่ใส่เข้าไปก่อนเลยแล้วก็ตอกให้ถึงที่นะครับ แล้วก็มันจะมีบูทนะครับ อ่าบูทขั้นระหว่างลูกปืนสองตับนะครับ ต้องใส่นะครับบูทนะครับอ่า เพราะว่ามันจะกันลูกปืนตัวในถอยออกนะครับ อ่าตัวนี้มันจะยันอยู่นะครับ มันก็จะมายันกับลูกปืนตับนี้นะครับนี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอใส่ให้ดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกที อ่ะนะครับผมลูกปืนนะครับผมก็ได้ต่อเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมบูทในนะครับนี่นะครับบูทในมันจะยันลูกปืนสองตับนะครับ ใส่เพื่อยันตับนี้นะครับตับนี้มาให้ถอยเข้าไปในนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวก็ใส่เพลาเฮ้ยใส่ซินก่อนนะครับเพราะว่าเพลาเราไม่ได้ถอดแผ่นล้อนะครับ ใส่ซินเข้าไปก่อนนะครับ ก็นี่นะครับใส่ทีละตัวนะครับอย่าไปอัดทีเดียวสองตัวนะครับเดี๋ยวมันจะบี้นะครับ อ่าเนี่ยใส่เข้าไปตัวหนึ่งตัวสองนะครับแล้วก็ นี่ตัวที่สาม คือซีลกันหญ้านะครับ อ่าจะอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะมีสองตัวนะครับข้างในนะครับอ่าเพื่อนๆท่านไหนถ้าเกิดว่าเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ อ่า อ่าอย่างเบอร์น้ำมันนะครับผมก็เลือกใช้นะครับเบอร์สองร้อยห้าสิบนะครับอ่าสำหรับโครงธรรมดาแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางที อ่าลูกปืนหลวมบ้างอะไรบ้างนะครับน้ำมันมันจะได้ไม่ค่อยรั่วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอใส่เพลาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ซินเข้าไปแล้วนะครับอ่าค่อยๆตอกนะครับระวังมันจะบี้นะครับ ก็ทาจระบีสักหน่อยนะครับอ่าตรงช่วงในซินนะครับเพราะว่า น้ำมันมันจะ ถ้ามันไม่รั่วเข้ามา ถึงข้างนอกเนี่ยมันอาจจะทำให้กัดเพลาหรือว่าซินมันจะจะขาดนะครับ ก็ยังไงมันก็ยังมีจระบีช่วยอยู่นะครับอ่าทาทาไปมันเปียกๆสักหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็เพลาใส่ได้เลยนะครับผม อ่ะใส่เพลาแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ผมก็อัดลูกปืนเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็แหวนมันจะมีแหวนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับสำหรับใส่เข้าไปแล้วมันจะล็อก แบบนี้นะครับ คือไม่ให้รุน นะครับ นี่ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ใส่หงาย หงายออกนี่นะครับ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยกเพลาเสียบเข้าไปในเฟืองนะครับแล้วก็จะมีแหวน ล็อก ล็อกน็อตตัวในตัวหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ ใส่เพลาแล้วก็อ่าใส่เพลาบนแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเช็คดู อ่าความเรียบร้อยอีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะขี้เกียจรื้อนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ปิดฝาข้าง หาลูกปืน เดี๋ยวก็จะใส่ก้ามปูนะครับแล้วก็ จะมีเม็ดลูกปืนเกียร์อีกอ่าเดี๋ยวดูเกียร์นะครับ อ่านี่นะครับ ก้ามปูเกียร์นะครับนี่นะครับเนี่ยเม็ดลูกปืนนะครับนี่ไหลอยู่เนี่ย มันจะอยู่ในกระบอกนี้นะครับ เนี่ย ต้องคอยดูนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ขอประกอบแป๊บนึงนะครับ
ของนี่เริ่มไม้กันเนี่ย
อ่ะนะครับแล้วก็หูยกนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเนี่ยมันมันเผอะนะครับเดี๋ยวผมจะตัดนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นน็อตใหม่
ว่าไม่ให้ไม่ให้ก็อย่างเงี้ย
อ่ะนี่นะครับ คือฝั่งนี้มันฝืดนะครับทีแรกนะครับก็คือตอนนี้รู้สึกว่าอ่ะนี่นะครับนิ่มนิ่มแล้วนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยว มันไม่ถึงนะครับอย่างสมมุติว่ามันไม่ถึงแบบนี้นะครับนี่วิธีง่ายๆนะครับ คลายน็อตนะครับแล้วก็ตอกไอ้นี่เดินหน้าไปนะครับอ่าเนี่ยนะครับก็จะมีน็อตยัน นะครับ
หวานอะไรอะผมนี่เนี่ย
นี่ก็นี่ก็ซื้อมาใหม่เลยครับบล็อกตัวนี้นะครับนี่ใช้ใช้ไปเนี่ยกระดับเองนะครับ เดี๋ยวต้องเสียเงินซื้อใหม่อีกแล้วนะครับดูแล้วนะครับ อ่าพวกของจีนนะครับจีนแดงนะครับ ตัวหนึ่งพัน พันร้อยพันสองนะครับตัวนี้นะครับ ก็นะบีบเลยบีบแล้วก็ตอกออกมา บีบเออ มันต้องถอดแบตแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับถึงจะใช้ได้นะครับ ได้ไหม ยิงไปเลย อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวก็ อ่ะลื่นนะครับโอเคเข้าสนิทดีนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอ่าเกียร์สอง อ่าตัวนี้ก็เกียร์หนึ่งนี่นะครับ อืมนี่นะครับลูกปืน มันจะประมาณนี้นะครับมันจะคอนๆนิดๆนะครับ อ่าอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ ก็หลายคน อ่าที่ถามมานะครับ ว่าเวลาใส่เกียร์สองวิ่งอยู่นะครับแล้วทำไมเสียงมันมีดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่อ่ามันอาจจะไม่จากกันนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะดังนะครับ อ่าถ้ามันถ้ามันไม่จากกันนะครับเนี่ย แง่ตัวนี้นะครับนี่ มันจะจากแบบคล้ายๆเหมือน จะสุดไม่สุดนะครับมันก็จะดังกิ๊ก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 อย่างนี้ตลอดนะครับอ่า วิธีแก้เราก็อ่ามาดูตรงก้ามไอ้ลูกเบี้ยวนะครับ อ่าลูกเบี้ยว ก็อาจจะใช้วิธีโดย แต้มให้มันนูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ก้ามปูมันมัน มันออกมาแบบนี้อีกนิดนึงได้นะครับทำแบบนี้ได้นะครับอ่าผมก็เคยทำอยู่นะครับแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ว่ามันจากออกไม่สุดนะครับ อ่าเราต้องคอยสังเกตดูให้ดีนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับใส่เกียร์ว่างนะครับอ่าใส่เกียร์ว่างดูแล้วก็ ดูที่ว่าระยะ นี่นะครับระยะมันห่างกันเยอะไหม ถ้ามินมินอย่างนี้ก็ดังนะครับมีเสียงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับอย่างสปริงนะครับต้องดูนะครับ ฝั่งไหนฝั่งสั้นฝั่งยาวนะครับ อ่านี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสั้นนะครับตัวสปริงนะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งยาวนะครับ อ่ะนี่นะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าสปริงมันจะไม่เท่ากันนะครับนี่สองตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะใส่ยากนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับลูกปืนนะครับมันจะอยู่ในนี้นะครับนี่เนี่ยมันจะเป็นบางบางคันก็จะเป็นอ่า น็อตหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยบางคันก็จะเป็นไขควงแบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าตอนนี้ผมใส่ลูกปืนเข้าไปแล้วแล้วก็ใส่สปริงตามเข้าไปนะครับแล้วก็ขันเข้าไป ให้มันพอดีนะครับอย่าให้ตึงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าเข้าเกียร์ฝืดนะครับ นี่ผมก็จะใส่ขันเข้าไปแค่ ให้กิ๊บมันเสียบล็อกได้กันนะครับเนี่ยมันจะมีรูกิ๊บล็อกอยู่ข้างๆนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ใส่กิ๊บเข้าไป นี่นะครับแล้วก็ พับด้วยนะครับพับหัวด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยาใส่แป๊บนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะลองเข้าเกียร์นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะเอาน้ำมันเครื่องหล่อสักนิดนะครับ เพราะว่าบางทีน้ำมันเกียร์มันเหนียวมันอาจจะทำให้มันฝืดนะครับ รอไป ลื่นไหม อ่ะ เป็นไง อ่ะสับไปให้ได้ทุกเกียร์ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าไล่ทีละเกียร์ก่อน อันนี้เกียร์ว่าง อ่ะเกียร์หนึ่ง อ่ะ นั่นเกียร์อะไรนี่เกียร์ถอย อ่ะเกียร์ถอยนะครับ ดูนะครับสี่เฟืองมันจะจากออกทั้งสองฝั่งนะครับดูแง่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ถัดไปนี่คือเกียร์หนึ่ง อ่ะดูนะครับเกียร์หนึ่งอ่ะเกียร์หนึ่งจับแล้วนะครับนี่ นี่เกียร์หนึ่งฝั่งนี้นะครับ เกียร์สองฝั่งนี้นะครับ ดูช่วงนะครับเนี่ยช่วงช่วงแง่ สองตัวนี้มันจะห่างกันเยอะนะครับอ่า ทำคันมันห่างกันนิดเดียวมันจะดังแก๊ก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 ตลอดนะครับนี่นี่คือสาเหตุที่มันดังนะครับ อ่าอ่ะถัดมา นี่เกียร์สอง อ่ะนี่เกียร์สองเข้าแล้ว แต่ก็ยังไม่สุดดีนะครับ อ่าเกียร์สอง แต่ว่าเกียร์หนึ่งต้องต้องจากนะครับนี่ อ่าเกียร์หนึ่งต้องจาก ห่างเยอะนะครับนี่ ดูนะครับ อ่า อ่ะ เกียร์ว่าง อ่านี่เกียร์ว่างเนี่ยต้องเงียบ นะครับ อ่ะเกียร์หนึ่งที่ โอเค เข้าเกียร์หนึ่งค้าไปเลย อืม อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะใส่ล้อแล้วนะครับ ใส่ใส่ล้อแล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝาเติมน้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวก็จะเชื่อมบีบเลี้ยวต่อนะครับนี่ เปลี่ยนแต่ผมสั่งให้เปลี่ยนด้วย อ่ะตามนั้นนะครับเดี๋ยวใส่ล้อแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับผม ก็นะครับบีบปกตินะครับนี่กำเลี้ยวนะครับนิ่มแล้วนะครับนี่ อ่ะนะครับ แล้วก็เชื่อม อ่ะเชื่อมน็อตนะครับติดไปใหม่นะครับสองฝั่งเลย เพราะว่าของเดิมมันเริ่มสึกนะครับ อ่านี่นะครับการตั้งบีบเดียวต้องให้ตัวได้นิดๆนะครับ เบานะครับนี่สบาย โอ้เบามาก อ่ะ ก็เดี๋ยวจะเทน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับนี่ครับเกียร์หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับ ก็เพลาก็พอก แน่นนะครับ คือให้ตัวไม่ได้เลยเลยนะครับตอนนี้นะครับก็คือแน่นจะได้เลยนะครับ แล้วก็ทำไมปลั๊กเกนขาดนะ อ่ะไม่เป็นไรปลั๊กเกนขาดเราก็ตัดได้นะครับ นี่พ่อมันมีอยู่นี่แล้วนี่ เออไม่ต้องตัดนี่ปลั๊กเกนเขาอยู่นี่
ทำแล้วทำไม่พอ
อ่าเพราะส่วนมากมันจะไม่ค่อยรั่วนะครับ ก็เช็คคันเกียร์นะครับโอเคลื่นดีก็ นี่นะครับ อ่า อ่า อืม อ่าอย่าว่างนะครับ นี่แค่หนึ่ง โอเค อ่ะ ก็จบนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ จะซ่อมเครื่องหรือว่าซ่อมโครงหรือว่าแก้อาการอะไรไม่หายก็ อ่าติดต่อทักเขามาหาได้นะครับเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ นี่อยู่บนพอลอยไอ้นี้มันอยู่นี่ เนี่ย อ่า นะครับผม ก็เดี๋ยว อ่าจะมีเสื้อนะครับสำหรับคนที่เอาเครื่องมาซ่อมหรือว่าโครงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเสื้อแถมให้นะครับอ่าเสื้อ อ่าสำนักปีศาจนะครับอ่าตอนนี้กำลังสั่งทำอยู่นะครับ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับเสื้อประมาณนี้นะครับอ่านี่นะครับ เสื้อแขนยาว ก็ ใครมาทำเครื่องเดี๋ยวก็จะแจก อ่าไปเครื่องละตัวละตัวนะครับ อ่าทำโครงก็แจกโครงละตัวละตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ